เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ค.ศ. 1871 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เขาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ค.ศ. 1937 ในปี ค.ศ. 1898 รัทเทอร์ฟอร์ดได้เป็นหัวหน้าด้านฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยแมคกิลล์ในมอนทรีออล ประเทศแคนาดา ซึ่งเขาสร้างผลงานจนได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีในปี ค.ศ. 1908 รัทเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองโดยใช้ธาตุโพโลเนียมที่สลายให้รังสีแอลฟา โดยวางธาตุโพโลเนียมในกำบังตะกั่วสลายให้อนุภาคแอลฟาพุ่งออกจากกำบังตะกั่ว พุ่งเข้าชนแผ่นทองคำบางๆ ผ่านไปยังจอฟลูออเรสเซนซ์ที่ฉาบไว้ด้วยสังกะสีซัลไฟด์ ซึ่งเกิดจุดสว่างขึ้นเมื่ออนุภาคมีประจุไฟฟ้ามากระทบ เขาพบว่าอนุภาคทั้งหมดทะลุผ่านแผ่นทองคำ โดยเกิดการเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมน้อยมาก รัทเทอร์ฟอร์ดได้วิเคราะห์การกระเจิงของอนุภาคแอลฟาไว้ว่า อนุภาคแอลฟาที่ทะลุผ่านแผ่นทองคำไปได้สะดวกอย่างนั้น แสดงว่าภายในอะตอมมีที่ว่างเปล่าอยู่มาก หรือมวลไม่มากพอที่จะทำให้อนุภาคแอลฟาเบี่ยงเบนไป ทั้งมวลและประจุบวกของอะตอมจะต้องรวมกันอยู่ในปริมาตรเล็กๆ ที่ศูนย์กลางของอะตอม ส่วนที่เหลือเป็นที่ว่างซึ่งมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบศูนย์กลาง แต่ถ้าอนุภาคแอลฟาวิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางแล้วมีการกระเจิงย้อนกลับได้ เพราะอะตอมทองคำมีมวลมากกว่าอนุภาคแอลฟาประมาณ 50 เท่า จึงเกิดจากแรงผลักอย่างรุนแรงระหว่างประจุบวกของอะตอมที่รวมกันอยู่ที่จุดศูนย์กลางของอะตอมกับประจุบวกของอนุภาคแอลฟา รัทเทอร์ฟอร์ดจึงสรุปได้ว่าภายในอะตอมส่วนใหญ่เป็นที่ว่าง มวลส่วนใหญ่ของอะตอมรวมกันอยู่ที่จุดศูนย์กลางของอะตอม โดยส่วนนี้มีประจุไฟฟ้าบวก เรียกว่านิวเคลียส โดยมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบนิวเคลียสในระยะห่างๆ